เดี๋ยวนี้ผมจะไปพูดถึงม้า 8 ตัวนะครับ ที่มีอายุมากที่สุดในโลกกัน Howdy สวัสดีครับ ผมปอนจากคาวบอยไทยใครก็ได้ครับ วันนี้คุณอยู่ในรายการ cowboy101 รายการที่จะให้ความรู้ในเรื่องที่คาวบอยอย่างคุณต้องรู้นะครับ ก็ตอนนี้ครับเราก็มาถึง EP ที่ 16 แล้วนะครับ ก็เราก็เดินทางกันมาถึง EP ที่ 16 แล้วนะครับ ก็ 4 เดือน 4 เดือนละ ปรบมือในความพยายามของผมครับ ไม่คิดว่ามันจะจริงจังขนาดนี้นะ ตอนแรกกะว่าจะทำเล่นๆแต่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ พยายามจะทำให้คิดซะว่าเป็นเพื่อนคลายเหงาแล้วกันเนาะ ก็วันนี้มาถึง EP ที่ 16 ครับ ก็สำหรับ EP ที่แล้วเนี่ยผมพูดไปถึงเรื่องไร่ที่มีพื้นที่เยอะที่สุดในโลกนะครับ ก็อาทิตย์นี้ก็ผมจะมาพูดถึงอันดับโลกเหมือนกัน แต่นี่เป็นม้าที่มีอายุยืนที่สุดในโลกนะครับ 8 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมาจัดอันดับกันว่ามีอายุเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ก็ก่อนที่ผมจะไปพูดนะครับ ก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ด้วยนะครับ ก็ใกล้ถึง100เข้าไปทุกทีละ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็มีกลุ่มนะครับ ชื่อชาวคาวบอยไทยใครก็ได้นะครับ ก็ไปเข้ากันได้นะครับ ก็จะเป็นการแชร์ข่าวสารหลักๆนะครับ ก็จะเป็นการแชร์ข่าวสารของทางช่องของเรานะครับ ก็เข้าไปพูดคุยกันได้นะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลย ก็วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องม้าที่มีอายุมากที่สุดในโลกใช่ไหมครับ ก็โดยปกติเนี่ยอายุขัยของม้าเนี่ยครับก็จะปกติก็อยู่ในราวๆประมาณสัก 25 ถึง 33 ปีนะครับ ซึ่งอยู่กับสภาพแวดล้อมแล้วก็การ เลี้ยงดูนะครับว่ามันดี ถ้ามันดีมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีอายุ ยืนมากกว่าปกตินะครับ ก็เหมือนคนเราเนาะถ้าเราได้กินอาหารดีๆหรืออะไรดีก็ไม่แปลกที่เราจะมีอายุยืนยาวนะครับ ม้าก็เหมือนกัน แต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ครับคือม้า 8 ตัวที่มีการบันทึกว่ามีอายุมากที่สุดในโลกนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างไปชมครับ อันดับที่ 8 ครับ ชื่อว่า Prospect Point นะครับ ก็มีอายุราวๆประมาณ 38 ปีนะครับ ก็อยู่ในช่วงพศ 2521 ถึงพศ 2559 นะครับ โดยประเทศต้นกำเนิดเนี่ยมันอยู่ที่ในรัฐเคนตักกี้นะครับ ในประเทศอเมริกานะครับ ก็โดยมันเนี่ยเป็นสายพันธุ์ Thoroughbred ที่มีอายุมากที่สุดในโลกนะครับ อันดับที่ 7 ครับ ชื่อว่าเจ้าเมจิกนะครับ มีอายุ 46 ปีนะครับ ก็เป็นสายพันธุ์อาราเบียนนะครับ ก็มีชีวิตอยู่ในช่วงปีพศ 2512 ถึง 2558 นะครับ มันเกิดในเมืองฟอลบูนะครับ แคลิฟอร์เนีย ในประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ โดยเจ้าของเนี่ยก็ดูแลมันอย่างดีนะครับ แล้วก็มันก็เป็นม้าที่สำหรับไว้ให้เด็กขี่ แล้วก็มันก็ยังเป็นขวัญใจของเด็กๆแถวนั้นด้วยนะครับ อันดับที่ 6 เจ้าออชสนะครับออชสก็มันมีอายุ 50 ปีนะครับ ก็มีช่วงชีวิตอยู่ราวๆพศ 2508 ถึง 2558 ปีนะครับ ก็ 50 ปีพอดีเนาะ มันเกิดที่ประเทศอังกฤษครับ เมืองเบนส์วูดในประเทศอังกฤษนะครับ ก็มันเป็นพันธุ์ผสมระหว่าง Thoroughbred กับอาราเบียนนะครับ โดยเจ้าออชิสนะครับ ก็เป็นม้าตัวเมียที่มีอายุมากที่สุดในโลกที่บนโลกนี้เคยมีมานะครับ โดยมันเนี่ยเป็นม้าที่ถูกทอดทิ้งแล้วก็ถูกทารุณกรรมมาตั้งแต่มันเล็กๆนะครับ ก่อนที่จะได้รับการช่วยเหลือจาก Remus Memorial Horse Sanctuary นะครับ แล้วก็มันตายด้วยอาการเสี่ยงในเวลาต่อมาครับ อันดับที่ 5 เจ้าสกิปเบิลนะครับ ก็เจ้าสกิปเบิลเนี่ยมีอายุ 51 ปีนะครับ โดยมีชีวิตอยู่ในช่วงพศ 2501 ถึง 2552 นะครับ สายพันธุ์เนี่ยไม่แน่ชัดนะครับว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไรเนาะ โดยมันเกิดที่ในเมืองคอนวอยประเทศอังกฤษนะครับ อันดับที่ 4 ครับ เจ้าเชนนะครับ ก็เจ้าเชนเนี่ยมีอายุประมาณ 51 ปีนะครับ โดยมีชีวิตอยู่ในช่วงปีพศ 2505 ถึง 2556 นะครับ โดยมันเนี่ยเป็นพันธุ์ไอริชดาร์ฟนะครับ โดยประเทศต้นกำเนิดของมันเนี่ยอยู่ในเมืองเบนส์วูดนะครับ ในประเทศอังกฤษนะครับ อันดับที่ 3 Badger เจ้า Badger นะครับ โดยมันมีอายุ 52 ปีนะครับ โดยมีอายุอยู่ในช่วงปี 2004 ปีพศ 2495 ถึง 2547 นะครับ โดยมันเป็นพันธุ์ผสมอาราเบียนนะครับ ตามบันทึกเนี่ยมันเกิดในปี 2495 ครับ เจ้าของคนเก่าเนี่ย เจ้าของคนแรกเนี่ยเป็นครูสอนขี่ม้าชาวเวลส์นะครับ แล้วก็มันมีเจ้าของอีก 2 คนในเวลาต่อมานะครับ ก่อนได้มีการจดทะเบียน Guinness World Record ในปี 2547 นั่นเองว่ามันเป็นม้าที่แก่ที่สุดในโลกนะครับตอนนั้น อันดับที่ 2 เจ้าชูก้าพับนะครับ เจ้าชูก้าพับเนี่ยมีอายุ 56 ปีนะครับ โดยมีอายุอยู่ในช่วงปีพศ 2494 ถึงพศ 2550 นะครับ โดยมันเป็นพันธุ์เชสแลนด์เอ็กซ์มอร์นะครับ ก็อยู่ในประเทศอังกฤษนะครับ โดยมันเนี่ยเป็นม้าของสัตวแพทย์ชาวอังกฤษนะครับ ซึ่งเขาซื้อม้าให้ลูกๆของเขาขี่นะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าชูการ์พัฟเนี่ยมันก็ยังเป็นขวัญใจของเด็กๆแถวนั้นด้วยนะครับ ก็ด้วยความที่มันมีนิสัย friendly หรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำให้มันเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆนะครับ มาถึงอันดับที่ 1 ครับ อันดับที่1นะครับ มีอายุถึง 62 ปีนะครับ โอ้ 62 ปีนะ โดยมันเนี่ยมีชื่อว่าเจ้าโอบิลลี่นะครับ มีอายุที่ผมบอกนะครับคือ 62 ปี แล้วก็มันมีชีวิตอยู่ในช่วงพศ 2303 นะครับ ถึง 2365 นะครับ ในประเทศอังกฤษเนาะ โดยเจ้าโอเบลลี่เนี่ยเป็นม้าที่เป็นม้างานนะครับ ที่เขาใช้ลากเรือในคลองในประเทศอังกฤษนะครับ ก็ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเขาเก็บกะโหลกของเจ้าโอเบลลี่เนี่ยไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่ เบดฟอร์ดอีกด้วยครับ ก็ถ้าใครมีโอกาสก็ไปดูกันได้นะครับ ที่พิพิธภัณฑ์เบดฟอร์ดนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ 8 อันดับม้าที่มีอายุมากที่สุดในโลกนะครับ ที่บนโลกนี้เคยมีมาเนาะก็นั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าม้าจะมีอายุยืนหรือสั้นก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูแล้วก็สภาพแวดล้อมนะครับ ว่ามันดีแค่ไหนเนาะก็มันเป็นปัจจัยนะครับ ก็อย่าลืมเลี้ยงม้าที่คุณรักให้ดีๆนะครับเผื่อจะได้ติดอันดับโลกเขาบ้างเนาะ <laughs> ก็นั่นแหละครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับใครที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันในอาทิตย์หน้าครับ อาทิตย์นี้ก็ไม่มีแล้วล่ะ สุดท้ายนี้ครับ ใครไม่บอยคาวบอยครับ